ผู้มีบุญทุกคน
ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย อย่างที่ปรารภไว้เมื่อวานนี้ เกี่ยวกับเรื่องเทศกาลนี้เป็นเทศกาลกฐิน กฐินมีทั้งกฐินราษฎร์ มีทั้งกฐินหลวง วัดไตรมิตรวิทยาราม มีกฐินหลวงในวันนี้ โดยบริษัทลิกไนท์ทัวร์ และคุณจันเพ็ญแตงจุ้ยเป็นเจ้าภาพ รับกฐินหลวงจากพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว เพื่อมาทอดถวายกับพระสงฆ์ผู้จำพรรษาณวัดไตรมิตรวิทยาราม ซึ่งมีลักษณะอัปโลกที่ไม่เหมือนที่อื่น ผ้าพระกฐินทานกับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ ทะแลพระสงฆ์บริษัท มีเอกฉันทานุมัติพร้อมกันยอมถวาย แด่เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ พุทธสุวรรณมหาวิหารวรากร สุนทรอรัญญิกะมหาปรินายก ดิลกกิจจานุกิจโกศล วิมลศรีราจาระนิวิต ตรีปิฎกบัณฑิตมหาคณิสร บวรสังฆารามคามวาสี อรัญญวาสีแล้ว ขอพระสงฆ์จะได้ถือเอาผ้าไตรจีวร ซึ่งเป็นบริวารผ้าพระกฐิน ตามลำดับผ้าจำพรรษาเลย จงถวายแด่เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ด้วยอปโลกนวาจานี้ ส่วนผ้าพระกฐินทานนั้น แม้ถึงพระสงฆ์ทั้งปวง จะยินยอมพร้อมกันถวาย ด้วยอปโลกนวาจาก็ไม่ขึ้น ต้องถวายด้วยยติ ทุติยกรรมวาจา ตามพระบรมพุทธานุญาต เพราะฉะนั้น ขอพระสงฆ์จงทำกรรมสนิฐานว่า จะถวายผ้าพระกฐินทานนั้น แด่เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ด้วยยติ ทุติยกรรมวาจา อันไม่กำเริบ ควรแก่ฐานะณกาลบัดนี้เทิน บ่งบอกถึงความอลังการของผ้ากฐิน ซึ่งตั้งใจทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ พระสงฆ์ทั้งมวลซ้อมแล้วซ้อมเล่า ซ้อมแล้วซ้อมเล่า นั่งพระเพียบเหมือนกันไหม พนมมือเหมือนกันไหม ถือพัดพอดีไหม เป็นไปตามอย่างนั้นหรือเปล่า การซ้อมในการการกฐิน การสวดกฐิน เพราะไหม และก็พร้อมกันไหม นอกจากนี้แล้ว อนุโมทนากับเจ้าภาพเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดเลย กฐินปีหนึ่งครั้งหนึ่งทำให้ดีที่สุด ตั้งแต่ล้างวัด ตั้งแต่จัดอาเสนาสนะ จัดดอกไม้ทำเพื่อเจ้าภาพให้เกิดความปลาบปลื้มใจ น่าอนุโมทนาสาธุการกับ ท่านผู้หนึ่ง ซึ่ง ได้มีโอกาสตั้งใจถวาย ไม่ว่าจะเป็นอาหาร บุญในการที่ อยู่ ปฏิบัติธรรมยาวนานดังกล่าวแล้ว นั่นก็คือว่า น้องแตน ได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมอยู่เสมอเสมอเสมอ อยู่ในบุญอย่างสม่ำเสมอ และอยู่ในโครงการ อู่คะอู่น้ำอิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิดนำผลไม้ถวายเจ้าพระคุณสมเด็จทุกเดือน ในนามภาคนครหลวงหลวงหนึ่ง ทิวิปิปัสสะพระเงินทองไหลมานะชาลีติเอหิจิตตังปิยังมะมะผู้คนไหลมานะชาลีติเอหิจิตตังปิยังมะมะข้าวของไหลมานะชาลีติเอหิจิตตังปิยังมะมะเงินทองไหลมานะชาลีติพุทโธเงินมาธัมโมเงินมีสังโฆเงินเหลือเงินทองไหลมานะชาลีติ